สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับ IRONMAN THAILAND นะฮะ สิบ ธันวาคมนะฮะ ต้อนรับปีใหม่ต้อนรับหน้าหนาว วันนี้เราอยู่กับ
ครับพี่เนียนไอรอนแมนนะครับผมสวัสดีครับ
ชาวอุบลราชธานีนะครับ ยินดีต้อนรับพี่เนียนนะฮะ แล้วก็ทีมงาน Iron Man นะครับ วันนี้เราเดินทางมานะครับ
ครับ
เพื่อจะมี product ใหม่มานำเสนอใช่ไหมพี่เนียน
ครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่นายและแฟนเพจของมงคลคานะครับเข้าไปดูตัว awning ตัวใหม่ของ Iron Man นะครับจะเป็นตัว DeltaWing นะครับผม
DeltaWing
จะมีสาม สามรุ่นนะครับพี่นา
อ๋อ มีมีสามรุ่นด้วย
ครับอีกสามรุ่นติดตามในในเพจ IRONMAN THAILAND ได้นะครับแล้วก็เพจของ Iron Man อุบลราชธานีนะครับวันนี้เรามาดูรุ่นรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นตัวตัวกลางจะมีอยู่สามตัว
ตัวไม่ไม่ใช่ตัวท็อปสุดใช่ไหมตัวนี้
ครับยังไม่ใช่ตัวท็อปสุดครับ
ครับ ต้องบอกว่าใหม่สุดๆเลยนะครับเพิ่งออกมาเพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับ
ครับ
Awning รุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ DeltaWing สองร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
องศา
ครับผมเดี๋ยวครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
นะครับ อ่าเดี๋ยวพี่เนียนจะพาดูว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะนี่นะครับ เห็นพร้อมๆกันเลย ผมเพิ่งเห็นว่าตัวจริงจะเป็นยังไงเนี่ยไม่มีเสาด้วยนะผมจำไม่ผิดใช่ไหมหรือไง
ครับตัวนี้คือจะมีเสามาด้วยแต่ว่าด้วยความแข็งแรงถ้าเผื่อไม่ได้เจอพายุจริงๆเราไม่ต้องใช้เสาก็ได้
อ๋อเนี่ย
ครับเรากางได้เลยครับ
นี่แหละเท่ตรงที่ไม่ไม่มีเสาด้วยจะกางออกเป็นเหมือน
ครับใช่ อ่าครับจะเป็น
อ้อมอ้อมรถเลยใช่ไหม
อ้อมรถเลยครับสองร้อยเจ็ดสิบองศาจากด้านข้างมาถึงด้านหลังนะครับ
นี่นะฮะ เนี่ยเห็นไหมมี product ใหม่มาเรื่อยๆนะครับสำหรับสายแคมปิ้งนะฮะโดยเฉพาะอุบลราชธานีนะครับที่มีผาชนะใดนะครับที่เราไปกันบ่อยๆเลยนะครับบรรยากาศตรงนั้นรับตะวันก่อนใครในสยามนะครับ
ครับ ครับตัวนี้
นี่ Awning รุ่นใหม่ล่าสุด
ตัวนี้จะแข็งแรงมากนะครับแข็งแรงมากแต่ว่าเราก็จะมีชุดเสาเสาค้ำมาให้ด้วยนะครับเผื่อไว้ว่าบางวันที่เราไปเจอ
อ๋อ เจอลม
ลมครับเจอลมเจอพายุอะไรต่างๆมันก็เราก็จะมีมาให้นะครับแต่ว่าด้วยความแข็งแรงของตัว awning ตัว DeltaWing ตัวนี้นะครับไม่ต้องใช้เสาก็ได้ครับ
กางไม่ยากเลยพี่งานเมื่อกี้ที่ผมเห็นดึงออกมาแค่นี้
ไม่ยากครับ ดึงออกมาทีเดียวกางง่ายเก็บง่ายเลยครับ
อ๋อก็ยังก็ยังสามารถใช้เสาได้เนี่ยโอเค
ครับ
เสาทั่วไปที่เราใช้นี่แหละใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเราก็ดึงสมอบกใส่เหมือนเดิมใช่ไหม
ครับใช่เหมือนเดิมครับ
อืมแน่อ๋อเวลาเวลาจะรับของรับอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้เสาตัวนี้มาช่วย
ครับใช่ครับตัวนี้จะมีเสาทั้งหมดนะครับสี่เสาด้วยกันเลยนะครับตัวนี้จะมีขาลงขาค้ำลงมาให้นะครับแต่ถ้าโดยปกติแล้วไม่ต้องใช้ก็ได้ตัวนี้จะแข็งแรงครับ
อืม อืม
ด้วยโครงที่เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็เป็นผ้าตัวผ้าใบแบบ ripstop นะครับตัวนี้นะครับ จะกันน้ำนะครับ เจอฝนตกอะไรก็อยู่ได้สบายๆเลยนะครับ
อืมนะผมว่าอันนี้โล่งดีไม่มีเสาแล้วที่สำคัญคือมันกางง่ายแกะออกปุ๊บกางมาอย่างนี้เลยโอ
ครับผม ครับ กางง่ายเก็บง่ายครับแล้วได้พื้นที่เยอะด้วยครับ
้ ผมเข้าใจว่าตอนแรกผมเข้าใจว่ามันมีหลายชิ้นต่อกันนะไอ้นี่คือชิ้นเดียวเลย
ครับ ชิ้นเดียวเลยครับชิ้นเดียว
ครับอืมไอ้นี่คือรุ่นกลางใช่ไหมพี่เนียน
รุ่นกลางครับ
อ๋อถ้าใหญ่กว่านี้เป็นยังไงก็ยาวขึ้นงี้เหรอ
ตัวนี้ ก็จะเป็นคือจะมีแบบคล้ายๆ ลักษณะคล้ายๆกัน แต่ก็จะมีตัวที่ท็อปสุดก็จะมีตัวปิดตรงด้านหน้านี้ด้วยคือบางทีกันแรงลม
อ๋อ
เพื่อที่เราจะ สามารถเอามาตั้งแคมป์ตั้งอะไรตรงนี้เวลาลมแรงๆได้อีก
ครับ
ครับ จะมีปิดด้านหน้าตรงนี้อีกนะครับ
อืมมีมีมีกันสาดด้านข้างพูดง่ายๆ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อครับเออสวยดี ขายดีไหมรุ่นเนี้ยต้องจองนานไหม
ขายดี ขายดีมากครับ ตอนนี้สต็อกหมดแล้วครับ ตอนนี้ผมเพิ่งเพิ่งได้สต็อกเข้ามาใหม่อีก
สต็อกหมดแล้ว แล้วครับ
ครับผมสต็อกล็อตแรกที่เข้ามาหมดแล้วภายในสองสัปดาห์
เออเนี่ยเนี่ย โชคดีมากเลยวันนี้ได้มาเจอปกติไม่ได้นัดกันไว้นะนี่เจอกันโดยบังเอิญนะ
ครับ ครับ ครับ
ยังคิดอยู่แล้วว่าอยากจะได้ awning ตัวนี้มามาใช้ดูแต่อยากจะเห็นว่าในการใช้งานเขาเวลากางเนี่ยมันต้องมันจะยุ่งยากไหมเพราะผมดูมันหลายมุมหลายเหลี่ยมมากแต่เท่าที่ดูแล้วคือง่ายมากคือหมุนออกมาเลยเป็นบานพับมาเลยนะ
ครับ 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 ง่ายมากครับ ครับ ใช่ครับ
เออใช้ง่ายดีใช้ง่ายดีนะครับ
กางง่ายแข็งแรงนะครับตัวนี้เป็นโครงอลูมิเนียมแล้วก็พับเก็บ
อืม
ง่ายมากครับ เดี๋ยวเวลาเก็บเราจะเราจะเห็นนะครับ
อืม
ว่าพับเข้ามาเป็นแบบบานพับนะครับปั๊บปั๊บปั๊บลงมาเลย
ครับแล้วที่สำคัญด้วยคือมันเรานั่งมันมันมันวงได้กว้างไงเห็นไหมเราสามารถนั่งเป็นวงเกือบเป็นวงกลมเลยใช่แต่ถ้าตัวเก่าปุ๊บมันสามารถกางไปเฉยๆใช่ไหม
ครับครับ ครับ ได้พื้นที่ได้เยอะมาก ครับ อ่าครับไปได้แค่มุมเดียวครับ
ใช่แต่นี่มันได้หลายมุมเออใช้ได้ใช้ได้ดีเลยเนี่ยไอเดียใหม่มากเลยตอนนี้เต็นท์ข้างบนก็สามารถใส่ได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับปกติเลยครับ
อืม ทีเนี้ยตอนเนี้ยของยังขาดอยู่ใช่ไหมต้องจองนานไหมถ้าอยากถ้าอยาก
ตอนนี้ถ้าจองตอนนี้น่าจะประมาณสองสัปดาห์
ถ้าอยากได้เนี่ย สองสัปดาห์ออกก็ไม่นาน
สองสัปดาห์ส่งของได้แต่สามารถ back order เข้ามาได้นะครับ
ก็ไม่นานก็ไม่นาน
เพราะว่าถ้าเผื่อหลังจากที่เรา back order ไว้พอของเข้ามาอาจจะหมดอาจจะต้องรออีกล็อตหนึ่งก็ได้ ครับ
อืมครับชุดนี้ที่สำคัญเลยทีเนี้ย
ครับ
ราคาเท่าไหร่
ราคาตัวนี้ถ้าเป็นชุดนี้เลยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ
หมื่นแปดพันบาท
จะมีอยู่สามรุ่นนะครับ หนึ่งหมื่น
ครับ
หนึ่งหมื่นหกพัน บาท แล้วก็รุ่นนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แล้วก็ตัวท็อปสุดที่ว่าจะมีตัวกันศาสตร์ตัวนั้นอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ
สองหมื่นบาทอ๋อผมดูอยู่ผมเห็นสามรายการต่อๆกันผมก็เข้าใจว่าไอ้นี่ท่อนนี้หมื่นหกท่อนนี้หมื่นแปดท่อนนี้สองหมื่นไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ อ๋อครับไม่ได้ครับ ต่อชุดครับจะมีสามรุ่นด้วยกันครับ
อ๋อ โอเคไม่แพงไม่แพง
แต่แต่ละรุ่นลักษณะการใช้งานก็จะคล้ายๆกัน คือ
อืม
กางง่ายเก็บง่ายเหมือนกัน แล้วก็แข็งแรงเหมือนกัน
อืม
เป็นโครงอลูมิเนียมแบบใหญ่มาเลยนะครับ
ครับ
ตัวนี้
เน้นออกแบบให้ใช้งานง่ายนะ
ครับใช้งานง่ายครับ
รู้สึกอีกตัวหนึ่งนะพี่เนียนพามาดูตรงนี้อีกทีนี้ผมเห็นข้างหลังอ่ะเต็นท์ตัวนี้เป็นเต็นท์ตัวใหม่ใช่ไหมที่
ครับ ตัวนี้เป็นเต็นท์ตัวใหม่เหมือนกันครับ
บางๆนี่ใช่ไหม ที่เป็นตัวใหม่ที่ราคาหกหมื่นห้าพันใช่ไหมตัวเนี้ย
อ่า ตัวนี้หกหมื่นห้าใช่ครับ
อ๋อครับครับโอ้นี่ก็สวยเหมือนกันบางลงนะ
ครับ ตัวนี้บางลงแล้วก็คือ
บางลงกว่าเดิมเยอะ
ตัวใหม่ออกมานี่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่กางง่ายขึ้นเก็บง่ายขึ้นด้วยครับ ตัวฝาปิดจะเป็น เอ บี เอส นะครับ ตัวนี้
ลองกางให้ดูหน่อยได้ไหม
นะครับ อ่ะ ได้เลยครับ
มาพอดีเราจะได้ดูตัวนี้เลย ผมก็กำลังคิดจะสั่งอยู่เหมือนกันนะ ผมมองว่าทรงเขาดูมันมันไม่ใหญ่ถือท่าดี
ครับ
ครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าอุปกรณ์แคมปิ้งนะ car camp พวกนี้กำลังได้รับความนิยมอย่างสูงเลย
ครับครับ ครับ ตอนนี้กระแสกำลังมาแรงสำหรับเทรนด์ท่องเที่ยวในแนวแคมปิ้งในบ้านเรานะครับช่วงนี้
ครับ เพราะด้วยบอกว่าด้วยความเว้นระยะห่างอะเนาะการที่ไปส่วนตัวไปกับครอบครัวไปกับกลุ่มที่คนที่ไปด้วยกันเนี่ยนะครับมันก็จะเว้นระยะห่างเพราะฉะนั้นเองมันเข้ากับสถานการณ์โควิดนะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับใช่ใช่ ครับ อ่าครับ ตัวนี้คือเปิดขึ้นไปเลยครับตัวนี้
อ๋อนี่กลาง ครับเปิดขึ้นอย่างนี้
ครับ เปิดขึ้นเลย แล้วก็เราสามารถที่จะดึงบันไดลงมา แล้วก็ขึ้นไปเวลากางก็คือกางง่ายครับ กางง่ายเก็บง่ายเหมือนกัน
ครับ
ตัวบันไดนี้ก็จะเป็นตัวขาสไลด์นะครับ อ่าครับ สไลด์ปรับระดับได้ตามพื้นที่ที่เราใช้งานนะครับ อาจจะมีเป็นเนินเป็นหลุมอย่างนี้ครับ
อ่าอ๋อไม่ไม่ต้องเจาะรูใช่ไหมตอนนี้
เราสามารถสไลด์ได้ ครับ ไม่ต้องเจาะครับเป็น
มันสามารถล็อกได้เลยเออ
ใช่ครับ เป็นสไลด์สไลด์เป็นล็อกล็อกเลยครับ
ครับ ผมชอบที่สีเขาสวยดี
ครับ ตัวนี้จะออกมาครับจะออกเป็นโทนโทนอีกโทนสีน้ำเงิน
สีเขาออกน้ำเงินเทาๆนะฮะ
blue blue ครับ
ความสูงความกว้างใกล้เคียงกับตัวเดิมไหมครับพี่เนียนตัวเนี้ย
ตัวนี้จะกว้างกว่าครับ
อ๋อกว้างกว่าด้วย
ครับ
อืม เนี่ยเวลาเราไป ในป่าหรือว่าไปตามธรรมชาติอะนะ มันอยู่ที่สูง
ครับ
ลมมันก็จะโกรกหลายคนว่ามันมันมันจะเย็นดีไหมผมว่า
ครับ ครับ
ตั้งแต่เคยใช้ตัวเก่ามานะหน้าต่างมันรับลมทุกมาทุกด้านใช่ไหมฮะ
ครับครับ มันจะโฟลว์
ลมมันก็จะผ่านเข้ามา
ผ่านเข้า
อากาศเย็นมาก
ครับ
ครับ
สำหรับตัวนี้ก็จะมีพิเศษขึ้นมาอีกนะครับ นอกจากที่มีบานหน้าต่างอยู่สาม สามด้านด้วยกันแล้วนะครับแล้วตัวนี้ด้านบนนะครับ
ครับ
เราสามารถดู moonroof ได้อีกนะครับ
อ๋อเปิดดูดาวได้
เปิดเปิดดูได้เลยครับตัวนั้น
มันเป็นแผ่นใสหรือว่าเปิดเปิดออกเลย
ครับ มันจะเป็นแผ่นเปิดออกมาได้ครับ
อ๋อ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทีมงานเปิดให้ดูนะครับ
พูดง่ายว่าขึ้นไป นอนดูดาวได้สบายพูดง่าย
อ่าครับ ใช่ครับ
เออนี่แหละเทรนใหม่ต้อง นะนอนอยู่ข้างบนดูดาวได้ ไอ้นี่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดเลยนะของของของ
ใช่ใช่ครับ
Iron Man เพิ่งเข้ามาเลยนะตัวเนี้ย
ใช่ครับ เพิ่งเข้ามาครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น Nomad นะครับ Nomad ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่บอกว่าจะมี
อืม
moonroof ด้านบน แล้วส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Swift นะครับ จะเป็นอีกทรงหนึ่งเลย เป็นทรงสามเหลี่ยมเปิดนะครับ ยังไงก็ติดตามได้ในเพจ Iron Man โฟร์ Wheel Thailand นะครับก็จะมีรูปอัปเดตให้
อืมมีไลน์แอดด้วยนะผมจำไม่ผิดนะ
ครับ ใช่ครับในไลน์แอด Ironman โฟร์
ในไลน์แอดแล้วก็มี
Wheel Thailand ด้วยครับ
Iron Man โฟร์ Wheel Thailand นะฮะ
ครับ
ตัวนี้ตอนนี้ของเนี่ยตอนนี้ยังมีมีอะไรไหมต้องต้องสั่งเหมือนกัน
ตอนนี้ของก็หมดเหมือนกันแต่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้
หมดเหมือนกัน
วันวันนี้วัน
อ๋อครับ
วัน วันศุกร์แล้วนะ วันศุกร์ที่สิบธันวานะครับ
ครับ ครับ
ช่วงประมาณสัปดาห์หน้าของก็เข้ามาถึงแล้วครับ
อืมประมาณสัปดาห์หนึ่งโอเคเออนี่เล็กกระทัดรัดพอดีเลยทีนี้ผมว่ามันไม่เกะกะนะเพราะหน้าต่างเขาก็บานไม่ใหญ่มากกันนะ
ครับ ครับ
เน้นความ กระทัดรัดผมว่า ส่วนใหญ่เวลาเราเราติดมันจะติดตรงนี้นะเวลาเวลาเราติดไอ้ rack พวกนี้นะครับ
ใช่ครับเวลามีแหลกหลังคาที่เราต้องการสัมภาระพวกนี้มันอาจจะมาติดตรงขาค้ำบ้างบางทีเราเราต้องสอดต้องดัดตัวกับเหล็กขาค้ำหน่อยครับ
เวลาเสียบ ฮะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ครับ โอ้เป็นผ้าด้วย
ครับตัวนี้ก็คือเอามาซักทำความสะอาดได้เหมือนปกติเหมือนที่นอนทั่วไปครับ
นิ่ม อืมครับกันกันน้ำกันฝนเนี่ยเหมือนเดิม
ครับกันน้ำกันฝนเหมือนเดิมครับเป็นผ้า ripstop เหมือนเดิมครับตัวนี้
อืม
อ่าเดี๋ยวดูด้านบนครับเดี๋ยวน้องจะเปิดให้ดูด้านบน
เนี่ยมันต้องเข้าชุดกันเลยนะที่เนี่ยนะ
ครับใช่ครับ
ผมมองว่าไอ้ตัวตัว awning นะกับตัวตัวเต็นท์นะ
ครับ
มันเข้าชุดกันลงตัวพอดีเลยนะ นี่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ Iron Man นะครับมี product ใหม่เข้ามานะไม่ว่าจะเป็นตัว Awning DELTAWING ตัวนี้นะครับที่กางออกนะฮะเป็นเหมือนพัดนะ
อ่าครับใช่ครับ
ครับเป็นเป็นพัดที่กางพับเข้าไปนะฮะไอ้นี่ไม่ต้องมีเสากางง่ายด้วย
ครับ ครับกางง่ายเก็บง่ายแข็งแรงด้วยครับ
นะครับ กางง่ายเก็บง่ายนะฮะแล้วก็โครงสร้างเป็นอลูมิเนียมแข็งแรงด้วยนะฮะ
ครับ
ซึ่งถ้าเผื่อว่าเราต้องการ ใส่ของใส่แล้วก็สามารถเสาตั้งได้ดึงสมอบกว่าได้ถ้ากันถ้ากลัวลม
อ่าครับ ครับใช่ครับเพื่อความแข็งแรงเผื่อเผื่อวันไอ้ที่เราไปมีพายุมีอะไรเข้ามาเราเราก็มีขาค้ำให้
อ่า ครับ มีขาค้ำเอาสมอบกมัดได้ด้วยนะครับ
ครับ เนี่ยครับด้านบนเราสามารถเปิดได้ใหญ่กว้างขนาดนี้เลยครับ
แล้วก็ อื ม ครับ นอนได้กี่คนข้างบนน่ะ
อันนี้ถ้าแบบนอนครอบครัวพ่อแม่ลูกนี่ก็สบายสบายล้มหลวมเลยนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่นอนจริงๆก็ สามคนนี่ก็ได้สบายสบายเลยครับ
อืมสามคนนี้สบายฮะ
ครับ
มาถึงอุบลราชธานีนะครับถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสั่งจองได้นะครับอาทิตย์หน้าน่าจะได้ของ
ครับ
นะครับ ผมชอบสีเทาอ่ะพี่เนี่ย
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในได้นะครับ
ดูบรรยากาศที่ว่า จะเป็นยังไงบ้างเวลา เผื่ออยากไปแคมปิ้งบ้าง นะฮะที่ ตอนนี้พวก camp car นิยมกันนะฮะเพื่อนๆชอบไปกันนะฮะเขื่อนสิรินธรบ้างผาชนะใดบ้างนะครับ นี่แหละอุปกรณ์ที่จำเป็นนะฮะ ตัวนี้ผ้าเป็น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 ผ้าห่มนะครับเป็นเป็นผ้าที่ นิ่มนอนสบายมากนะครับ ที่สำคัญนะครับรุ่นใหม่นี่จะมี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 หลังคาเห็นไหมฮะ มีหลังคาสามารถเปิดขึ้นได้นะลองจริงๆอ่ะลองลองขึ้นไปถ่ายยืนข้างบนดูนะฮะจะจะเห็น เห็นไหมฮะสามารถโผล่ขึ้นข้างบนได้เลยนะครับ
อีกมิติใหม่ของวงการคาร์แคมป์เลยนะครับตัวนี้นะครับ
ครับอืม ลองถ่ายขึ้นข้างบนนี่เวลาสมมติเราเราเรานอนเรามองดูดาวอ่ะนะครับเนี่ยมุมข้างล่างนะฮะตัวนี้สามารถเปิดได้เลยนะพี่เนียน
เปิดได้เลยครับเปิดได้เลย
มีมีแผ่นใสด้วยไหมถ้าฝนตกอ่ะ
อ่ามีครับมีเราจะมีแผ่นปิดเหมือนปกติเลยครับเหมือนตัวเป็นหลังคาทั่วไป
อื ม กันน้ำได้ปกติ
การกันน้ำได้ปกติครับถ้าฝนตก
ไม่ใช่นอนเป็นน้ำหยดใส่หัวนะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
อ่าแต่ที่ผ่านมาเต็นท์ทุกตัวที่เราไปก็ถือว่าใช้ได้ดีอ่ะกันฝนฝนตกพายุเข้าเนี่ย
ครับ ครับ อ่าครับอยู่ได้
ล่าสุดผมไปที่ภูทับเบิกโอ้โหพายุเข้าอย่างแรงเลยครับแข็งแรงมาก
ครับ อยู่ได้สบายสบายครับ ทั้งลมทั้งฝนนี่เราเราเอาอยู่แน่นอนครับ
ครับ ครับท่านใดสนใจตัวจริงนะฮะเดี๋ยวจะ
ครับ
มาดูตัวจริงที่นี่ได้นะฮะ
ได้ครับ
เดี๋ยวจากวันนี้เราก็จะสั่งพี่เนียนนะเพื่อจะเอาของมาเป็นตัวอย่างที่นี่นะครับเพราะเรานอกจากเราจะขายแล้วพี่เนียน
ครับ ครับ ครับ
ผมเองคือเป็นคนที่ใช้เอง
เราเราต้องใช้ด้วยครับ
เหมือนน้องไม้ก็ใช้เอง
ครับใช่
สังเกตว่าที่บริษัทเรามีรถที่เป็นแคมป์คาร์อยู่
ครับ
สามสี่ คันนะ
ครับ
เวลาไปออกทริปปุ๊บเราก็ไปทั้ง ทั้งทั้งทั้งทีมงานเลยพูดง่ายๆทั้งครอบครัวได้เลย
ครับ ครับ
นะครับ
ยืนยันจากผู้ใช้จริงอย่างอย่างมงคลคานี่แน่นอนอยู่แล้วครับ ออกไปแคมปิ้งอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ สายแคมป์
หยุด
ครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามมาดูของจริงได้ทั้งแบบเต็นท์รุ่นใหม่ทั้งสองรุ่น แล้วก็ตัว DELTAWING Awning รุ่นใหม่ของ Iron Man ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะครับ
ครับอยู่ในทีมตอนนี้ไปแคมปิ้งกันนะฮะประมาณเกือบสักยี่สิบคันได้แล้วครับพี่แนนตอนนี้ นะเป็นหมู่บ้านเลยพูดง่ายๆ
เป็นหมู่บ้าน Iron Man ครับ
ครับถ้าสนใจนะครับ awning รุ่นใหม่นะครับหรือว่าเต็นท์หลังคารุ่นใหม่นะครับมาดูตัวจริงได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ
ครับ
ทีม IRONMAN THAILAND นะที่เดินทางมาถึงอุบลราชธานีให้เราได้ดู
ครับ
awning ให้เราได้ดูเต็นท์หลังคาก่อนใครนะครับมา
ครับ
สั่งจองได้ครับ
ครับผมขอบคุณพี่นายด้วยครับผมวันนี้พอพอดีเป็นโอกาสดีที่เราได้มาเยี่ยมพี่นายช่วงปลายปีด้วยนะครับ ยังไงก็มาอัปเดตสินค้าใหม่ด้วยกันด้วย ยังไงก็ฝากที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ เข้ามาดูสินค้าจริงได้เลยนะครับ
ครับที่อุบลราชธานีนะครับเปิดบริการทุกวันครับสวัสดีคร
ครับผมสวัสัดีครับ
บ